เตอเตอเตอหินหิน เหยียบไปให้หมด อ่าเสร็จแล้วก็เท อะไรเนี่ย บ้าเลยให้ขาว มันยืดอยู่ได้ ชมพู เหลือง แดง น้ำเงิน อ่าเสร็จแล้ว ต่อไปก็ต้องไปดาวน์โหลดสินะ บ้าอะไรเนี่ยไอ้เจ้าบ้าเอ้ย ดาวน์โหลด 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 ฮึบ โอเค ฮะ นี่ เอ๊ะ ขาว เนื้อขาวไม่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 กลัวฮะเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย ฮะ สวยแล้ว ไม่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  เออ ฉันไม่ได้ค่ะ นี่เกลียดทักจริงๆฮะอะไร
เฮ้ยสีแดงนี่หว่า ฮี
อี
ฮีฮี สีแดง
มองอะไรได้ อยากตายใช่ไหม หาเรื่องตายอีกนะฉันไม่เกี่ยวไปแล้ว
ฉันไม่น่าไปเชื่อใจมันเลย อี หน่อยดูซิกดกดกดอ่าที่ขยะฮึบ
อืม
ทิ้งขยะ
อืม สวัสดีครับ อ่า
ฮะฮะโอ้ แดงเฮ้อ เดี๋ยวนี่แกเป็น impostor เหรอ
อ๋อ เยี่ยม